อ๋อ
โดนตบอะหนูว่า
แก่แก่จัดนี่เหมือนปูกับออนหรือเปล่า
ตั้งใจ ตั้งใจฟังมาก
แรง <laughs> มีคนบอกว่าหน้าแม่ออนขาวกว่าแม่ปูใช่ค่ะ เพราะแม่ออนใช้ อะไรอ่ะเขาเรียกฟิลเตอร์ค่ะ
ฟิลเตอร์
เลยอะ
อีกหน่อยอยู่บ้านเลยทำไงเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเลย
ต่อเติมห้องน้ำ
ถ้าไปทำงานเขาก็ต้องไปอยู่ในเมือง
ใช่ ถ้า
อ๋อ
เพราะว่าบ้านไกลที่ทำงาน
ทำงานก็ต้องไปอยู่ในเมืองถ้าอยู่บ้าน ใช่ ต้องไปอยู่ในเมืองค่ะ ถ้าเกิดทำงานอ่ะ
เขาก็จะสงสัยทำไมปูรู้ เพราะว่าพี่ออนเคยพูดให้ฟัง
อืมมี
ใช่ถูกต้อง
มีมีคนฟ้องอ่ะ
เอ้ยปูอย่ารู้มาก
มีคนบอกว่า
ปูอย่ารู้มาก เดี๋ยวก็ตั้งตั้งกระทู้มาอีกหรอก ปูออนอีกเหมือนเดิมอีกหรอกคู่จิ้นเนาะ
กับตันเรือไงตอนเนี้ย
อันนี้แทนพี่กิฟต์
เนี่ยที่หายไปคือให้ให้ลูกเรือแคปนะเนี่ยเอาเอาแคปเร็วกำลังอายเร็วแคปแคปเรือ ที่หายไปฮะ
พี่นัท พี่นัทอย่าเล่นแบบนี้ค่ะ
มีคนฟ้องบอกว่าพี่นัทบอกว่าเวลาพี่ออนโกรธทุ่มเก้าอี้ในสนาม
อะไรนะ
โดนเขาเขามีคนถามว่าเคยเห็นพี่ออนโกรธไหมคะ พี่ก็เลยบอกว่า เคยพี่ออนโกรธอะพี่ออนยกเก้าอี้ยาวๆในสนามทุ่มเลย
แหมแหมแหม
แล้วเขาก็เลยมาฟ้อง
อย่าเอาตัวเองมาใช้นะพี่นัทนั้นน่ะน่ะ พี่นัทสร้างกระแสอีกแล้วแฮชแท็กออนปูน่ะ
เขาก็ออนปูกันมาตลอดเวลาถึงพี่พี่เจาะเรือเขาก็บอกพี่นัทอย่าเจาะเรือก็เลยโอเคเจาะเดี๋ยวพี่ช่วยพาย
อย่าเสียงดังเขาบอกว่าเขาจะไปถ่าย TikTok ละ
ไปถ่ายหน้า